หนึ่งวันในตัวเมืองราชบุรีมีที่ไหนน่าเที่ยวบ้าง เดี๋ยววันนี้ลากสังขารพาไปแนะนำครับ ที่แรกเลยนะครับก็คือ The Old Town ราชบุรีครับเป็นตลาดเก่าที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวในตอนนี้เลย มีร้านค้าร้านอาหารทั้งเก่าและใหม่เยอะแยะมากมายครับแต่ละร้านก็ตกแต่งร้านได้เท่มากๆ มุมถ่ายรูปนี่เพียบเลยครับต้องลองมาสักครั้ง ส่วนสายเข้าวัดทำบุญเนี่ยไปกันที่วัดมหาธาตุวรวิหารราชบุรีครับเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งในตัวเมืองราชบุรีเลยครับไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือพระพุทธรูปที่หันหลังชนกันนะครับแล้วก็มีพระปรางก่อด้วยศิลาแลงสูง 12 วาด้วยครับให้ความรู้สึกเหมือนเราย้อนไปอยู่ในสมัยทวารวดีเลย และไปกันต่อที่นี่เลยครับอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของราชบุรีนั่นก็คืออุทยานหินเขางูนั่นเองเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติครับที่มีความสวยงามมากๆมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายครับแล้วก็มีเรือเป็ดให้ปั่นกันด้วยนะเหมาะสำหรับการพาครอบครัวมาเที่ยวมากๆและจุดท่องเที่ยวหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันเลยนั่นก็คือมุมลับภูผาแรดนั่นเองเป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะมากๆเพราะที่นี่มีลักษณะเป็นผาหินปูนสูงๆและก็มีแอ่งน้ำขนาดใหญ่มันเลยออกมาเป็นวิวที่สวยงามตามนี้เลยครับแต่ขอเตือนไว้หน่อยนะครับว่าถ้ามาวันหยุดเนี่ยคนจะเยอะมากๆและในช่วงเย็นก็ไปกันที่ตลาดโคยกีครับเป็นตลาดถนนคนเดินครับที่อยู่ริมแม่น้ำแม่กลองมีร้านค้าเยอะแยะมากมายครับและราคาไม่แพงด้วย ตลาดโคยกีจะเปิดแค่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับถ้ามีโอกาสก็ลองมาเดินกันได้นะและนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมพอจะแนะนำได้นะครับใครอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศเมืองราชบุรีลากสังขารกันมาได้เลยครับ